สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ที่ติด ติดแล้วมื้อเช้านี้นะครับ ติดแล้วมื้อเช้านี้ เอ่อ ติดแล้วมื้อเช้า อ่า ที่แรกเฮ็ดโครงไว้ว่าสิติดสี่แผง สี่แผง แต่ว่าปั๊มเฮานี่ ว่าใส่สามแผงก็ได้หั่นผู้ขายก็ได้ ก็เลยติดตรงสามแผง เป็น เป็นไฮโวลต์ เป็นไฮโวลต์ ไฮโวลต์สามแผงนะครับ ไฮโวลต์สามแผง ให้กำลังขับอยู่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ สามแผง ครับก็ ตามน้ำขึ้นมา น้ำก็ไหลบ่แห้งดอก อ้าว แต่ก็เปิดไว้ได้ตลอด น้ำก็ไหลอยู่ประมาณนี้ โอเคอยู่ดอก <coughs> แต่บ่แน่อนาคตอาจสิติดไว้สี่แผง เพิ่มขึ้นอีก เพราะว่ามัน มันโบ สิเฮ็ดเป็นห้องเก็บของ เก็บจอบเก็บเสียม เครื่องมือการเกษตรนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตรงนี้ก็นะครับ อุ้ย <laughs> ตกใจ นี่ครับ อุปกรณ์ ไปละครับ อุปกรณ์ก็โอเค ครับ นะ ถ้าเบิ่งว่าสิออกหัวออกก้อย สิดีบ่ ก็สิเปิดใส่ร่องน้ำนี่ไว้นะครับ ร่องน้ำ ร่องน้ำตัว L นี่ไว้ เห็นเต็มตลอดครับ เพราะว่าปลามัน ปลาค่อนข้างจะหลาย แต่ว่า แต่ว่าบ่เคยจับมากินจักเทื่อ จะปล่อยทิ้งไว้ซื่อ ครับ ครับ ส่วนงบประมาณของโซลาร์เซลล์ชุดนี้ก็ ตัวแผงเฉพาะแผงนี่ เฉพาะแผงนี่แผ่นละสาประมาณ สองพันเก้าร้อย ครับ เฉพาะแผงแผงละ สองพันเก้าร้อย อุปกรณ์ตู้ หลายๆอย่างที่อยู่ในนี้ อุปกรณ์พวกหยังต่างๆนี่ก็ พวกเบรกเกอร์ กันฟ้ากันหยังนี่ก็ รวมค่าสร้างนำ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่อันนี้ก็มากับปั๊ม อันนี้มากับปั๊ม ปั๊มซัมเมอร์ ปั๊มนี่ก็เป็นปั๊มใส่ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ใส่ได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี ก็โอเคครับ ก็ถ้าเบิ่งว่ามันสิมี ฟีดแบ็กอีหยังจั่งใดบ่ ครับ โอเค สวัสดีครับ